ทานข้าวกับปลาทูค่ะ เอฟ ซี ทานข้าวกับปลาทูนะคะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ อ้วนๆเลย ข้าวเปล่านะคะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ มีแจ่วค่ะ โอ้ยนะคะ นึกอยาก <coughs> นึกอยากค่ะ นึกอยากนะคะ กับข้าวนะคะ วันนี้นะคะ ปลาทูนะคะ ตัวใหญ่ๆ ไม่ใช่ปลาทูทอดนะ เป็นปลาทู ปลาทูย่าง ปลาทูเรานี่แหละ แล้วก็เอามาย่างอีกหน่อยนึงประมาณนี้ ไข่ต้มนะคะ ไข่ต้ม จิ้มแจ่วนะคะ อยากกินค่ะ นะคะ ข้าวเปล่านะคะ เอฟ ซี ป้าแกนั่งดูหนังไปด้วย <laughs> อาหารอย่างนี้ก็ไม่เบื่อนะ แต่ว่า พี่พลอยอยากกินอาหารแบบนี้มากกว่า ถ้าไปกินพวกไก่พวกหมูอะไรก็ อันนั้นกินไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แค่นี้ก็พอเนาะ เอฟ ซี เนาะ ค่ะนะคะ ปลาทูหนึ่งตัวไข่สามใบนะคะ ทานไม่หมดก็กินพวกนี้ต่อค่ะนะคะ แค่นี้นะคะ เอฟ ซี